เยเรมีย์สั่งสอนในพระวิหาร จากพระธรรมเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบหก ข้อ สอง ถึงข้อ หก เยเรมีย์เกิดที่เมืองอนาโทธ เป็นบุตรชายของฮิลคียา และฮิลคียาเป็นปุโรหิต ด้วยเหตุนี้เขาจึงคุ้นเคยกับพระวิหารแห่งกรุงเยรูซาเล็ม และรู้ดีว่าพระวิหารมีไว้เพื่ออะไร พระองค์ทรงทราบข้อกำหนดทางกฎหมายทุกข้อที่เขียนไว้ในหนังสือเลวีนิติ เยเรมีย์สามารถเรียกได้ว่าเป็นปุโรหิต ไม่ใช่ผู้เผยพระวจนะ อย่างไรก็ตาม เยเรมีย์ตัดสินใจยอมรับอัตลักษณ์ใหม่ของเขาในฐานะผู้เผยพระวจนะ ผู้ประกาศพระวจนะของพระเจ้า แทนที่จะเป็นปุโรหิตถวายเครื่องบูชา ตามที่พระธรรมเยเรมีย์บทที่เจ็ด เยเรมีย์ประกาศถ้อยคำของพระเจ้าที่ประตูพระวิหาร โดยกล่าวว่า อย่าไว้วางใจในคำหลอกลวง นี่เป็นพระวิหารของพระเจ้า พระวิหารของพระเจ้า พระวิหารของพระเจ้า ว้าว คุณนึกภาพออกไหมว่า ผู้มาเยี่ยมชมเมืองนี้ตกใจมากขนาดไหน เยเรมีย์กล่าวต่อไปว่า เจ้าข่มเหงคนยากจน คนต่างด้าว ลูกกำพร้าพ่อ และหญิงม่าย เราไม่สามารถพบความยุติธรรม และความชอบธรรมในตัวเจ้าได้ แล้วจึงมายืนหน้าเราในนิเวศนี้ นิเวศนี้ได้กลายเป็นถ้ำของโจร แล้วผู้เผยพระวจนะเท็จกล่าวว่า เราทั้งหลายได้รับการช่วยกู้แล้ว เราได้รับการช่วยกู้เพราะเครื่องบูชาที่เราถวาย สำหรับประชาชน เสียงของผู้เผยพระวจนะเท็จไพเราะกว่าเสียงของเยเรมีย์ พวกเขาจึงปฏิเสธถ้อยคำของพระองค์ จากนั้นเขาก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับชิโล ชิโลเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ในอิสราเอล ที่นั่น ชาวอิสราเอลได้สร้างพลับพลาหลังแรก เมื่อพวกเขาออกมาจากอียิปต์ เป็นที่ที่ชนเผ่าทั้งสิบสองเผ่าแบ่งดินแดน โดยการจับฉลาก ในพระธรรมซามูเอล ฮันนามารดาของซามูเอลมาที่ชิโล เพื่อพบปุโรหิตเอลี และที่นั่นซามูเอลตอบรับการเรียกของพระเจ้า ชิโลเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงและสำคัญที่สุด เยเรมีย์เล่าให้ผู้คนฟังเกี่ยวกับการล่มสลายของชิโล ตอนนี้เยเรมีย์ประกาศว่าวิหารแห่งเยรูซาเล็มจะพังทลายเหมือนชิโล ตามที่กล่าวไว้ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบหก เยเรมีย์พูดต่อหน้าพระนิเวศอีกครั้ง จงหันเสียจากทางชั่ว จงฟังพระวจนะของพระเจ้า และพระเจ้าจะไม่ทรงนำภัยพิบัติมา เว้นแต่พระนิเวศแห่งเยรูซาเล็มจะพังทลายลงเหมือนชิโล เจ้าหน้าที่ในพระนิเวศจับกุมเยเรมีย์ และบอกว่าพวกเขาจะฆ่าท่าน แต่ชายคนหนึ่งชื่ออาหิคัมสนับสนุน เยเรมีย์จึงไม่ถูกส่งตัวไปให้ประชาชนประหาร ที่จริง เยเรมีย์สามารถมีชีวิตที่สงบสุขในฐานะปุโรหิตในพระนิเวศได้ แต่พระเจ้าเปลี่ยนชีวิตของเขาอย่างสิ้นเชิง เพื่อมาเป็นผู้ประกาศพระวจนะของพระเจ้า การดำเนินชีวิตในฐานะผู้เผยพระวจนะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นชีวิตที่เชื่อฟังพระประสงค์ของพระเจ้า และหนทางแห่งความยุติธรรมและความชอบธรรม บางครั้ง เยเรมีย์รู้สึกเสียใจ แต่ก็ดำเนินตามแนวทางของผู้เผยพระวจนะอย่างจริงใจทุกวัน